สวัสดีค่ะลูซี่นะคะลูซี่จากช่องลูซี่กินแซ่บค่ะ วันนี้ลูซี่จะพาทุกคนมาทำบุญกันที่วัดไร่แตงทองหลวงปู่หลิวนะคะทุกคน ก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมลูซี่ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ลูซี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ วัดไร่แตงทองวัดชื่อดัง ตั้งอยู่ในอำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม ใช้เวลาเดินทางจากกรุงเทพเพียงแค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้น ไฮไลท์ของวัดนี้จะอยู่ที่รูปปั้นหลวงปู่หลิว นั่งอยู่บนหลังเต่าพญาเต่าเรือนองค์ใหญ่ โดยจะมีขนาดความสูงถึง แปดจุดห้า เมตรเลยทีเดียว ซึ่งผู้คนก็นิยมมากราบไหว้ขอพรกันเป็นจำนวนมาก และมีความเชื่อกันอีกว่าการได้ลอดท้องเต่าพญาเต่าเรือน จะทำให้มีอายุยืนเหมือนเต่า ร่างกายจะแข็งแรงหายจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ และอีกสิ่งหนึ่งที่สายบุญต้องห้ามพลาดก็คือ วัตถุมงคลของวัดไร่แตงทองนี้ เพราะว่ากันว่ามีชื่อเสียงในเรื่องของด้านพุทธคุณ เมตตามหานิยม และการค้าขายดีนั่นเอง ในส่วนของประวัติหลวงปู่หลิวแซ่ตั้งนั้น ด้วยความที่ครอบครัวของท่านนั้นยากลำบาก หลวงปู่เลยได้เรียนรู้วิชาช่างต่างๆ ควบคู่ไปกับการทำไร่ทำนา เพื่อเอาไว้ใช้ประกอบอาชีพ
เท้าหน้าขวาของพญาเต่าเรือนองค์ใหญ่นะครับ
เพราะบิดานั้นเป็นช่างไม้ฝีมือดีคนหนึ่งเลย
ทุกจุดนั้นมีแผ่นป้ายกำกับบอกท่านนะครับ
เมื่อโตขึ้น ก็ได้ทำให้ ได้รับการยอมรับถึงความเก่งทางด้านช่างเป็นอย่างมาก และท่านยังมีความรู้ในเรื่องของยาสมุนไพรทุกชนิด เพราะหลวงปู่หลิวท่านมีความจำเป็นเลิศ นั่นเอง มาจนได้เป็นหมอยาของหมู่บ้านอีกด้วย ถือได้ว่าท่านเป็นเกจิที่ประชาชนชาวนครปฐมนั้นให้ความเคารพนับถือ รวมถึงมีลูกศิษย์ลูกหาอยู่ทั่วทั้งประเทศเลย ได้มีการสร้างรูปหล่อหลวงปู่หลิว ประทับพญาเต่าเรือนขึ้นมาภายในวัดนั่นเอง ทำให้มีผู้คนเดินทางแวะเวียนมากราบไหว้กันอยู่เรื่อยๆ เวลามากราบไหว้ขอพรกันนั้น นอกจากดอกไม้ธูปเทียน ปิดทองสักการะหลวงปู่หลิวแล้ว ที่วัดยังจะยังมัดผักบุ้งมาให้ด้วย เป็นการทำบุญให้กับพญาเต่าเรือนร่วมไปด้วยนั่นเอง หลังจากที่อิ่มบุญแล้ว เราก็สามารถเดินเที่ยวเล่นภายในตลาดเล็กๆของวัด ที่จะมีคนในชุมชนมาขายของกัน เป็นการซื้อของฝาก ผักผลไม้เล็กๆน้อยๆ เพื่อช่วยเหลือคนในชุมชน ถือว่าเป็นการทำบุญไปอีกทางด้วย